สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนผมสุชาติเองนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวดีนะครับ จะมาแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบกันนะครับ วันนี้นะครับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่นะครับจะไม่เป็นความฝันอีกต่อไป วันนี้เพียงเพื่อนๆนะครับเข้ามาศึกษานะครับ เรียนรู้ระบบธุรกิจ Affiliate นะครับกับ Go Market นะครับซึ่งเรานะครับกำลังมองหาผู้ที่สนใจนะครับในการทำการตลาดออนไลน์นะครับเกี่ยวกับสินค้าทองคำและจิวเวลรี่นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะมีประสบการณ์หรือไม่ก็ตามนะครับ วันนี้ Go Market นะครับยินดีที่จะต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองเข้ามาศึกษานะครับระบบการทำงานนะครับ ระบบแพลตฟอร์มกันดูนะครับ และพิเศษสุดๆเลยนะครับ วันนี้เพียงเพื่อนๆนะครับ เข้ามานะครับเปิดแพลตฟอร์มนะครับในการทำธุรกิจกับ Go Market ก็รับของสมนาคุณกันไปเลยครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ทั้งทองคำและจิวเวลรี่นะครับ วันนี้เพื่อนๆสนใจนะครับ ทักมาสอบถามนะครับกันดูได้นะครับว่า Go Market คืออะไรนะครับ ถ้าคุณอยากนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเติบโตนะครับไปกับธุรกิจทองคำและจิวเวลรี่นะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันดูครับ